สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Ford Everest นะครับนี่ตัวนี้เลย Everest Titanium นะครับก็ที่มาที่ไปของ Ford Everest Titanium คันนี้ลูกค้าได้เข้ามาติดตั้งโช้คนะครับล้อยางกับทางร้านเมื่อปีที่แล้วนะครับในประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับก็วันนี้ได้ฤกษ์เข้ามาติดตั้งชุดเบรกนะครับก็เขาเรียกว่ามาเติมของสำหรับ Ford Everest Titanium คันนี้นะครับเรามาดูกันที่รายละเอียดชุดเบรกกันดีกว่านะครับสำหรับชุดเบรก 21Z คู่หน้าเนี่ยหน้าหลังพร้อมเบรกมือไฟฟ้าสีแดงโลโก้ขาวทับสีดำลูกค้าเลือกจับกับจานขนาด 410 มิลนะครับทับสีดำนี่บอกได้เลยว่าเต็มซุ้มล้อแน่นๆเลยสำหรับชุดเบรก 21Z สีแดงโลโก้ขาวชุดนี้นะครับเรามาดูชุดเบรกหลังกันดีกว่านะครับสำหรับชุดเบรกหลังนะครับหลังพร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับจับคู่กับจานขนาด 400 มิลนะครับฮับสีดำเช่นกันนะครับบอกได้เลยว่าเต็มซุ้มล้อรอดูดุเลยดูคุมโทนดีสำหรับ Ford Everest Titanium คันนี้นะครับก็ลายล้อที่ลูกค้าเลือกไปเป็นลายล้อ GOF 17 นะครับล้อเรายังคงรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานเหมือนเดิมนะครับสำหรับชุดเบรกเราก็รับประกันหลังการขายตลอดอายุการใช้งานไม่ว่าจะมีปัญหารั่วซึมหรือเบรกไม่อยู่เข้ามา recheck กับทางร้านไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนอกเสียจากว่าลูกค้าจะเปลี่ยนผ้าเบรกหรือเปลี่ยนจานนะครับก็มีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะครับสำหรับชุดล้อลูกค้าเลือกเป็น GOF 17 ที่ติดตั้งกับทางร้านไปก่อนหน้านี้นะครับเป็นล้อฟอร์ดแบรนด์ God Force Well นะครับแบรนด์จากทางร้าน Black Auto Tech ของเราบอกได้เลยว่าเป็นลายที่เฉียบคมหล่อดุดันและไม่เหมือนใครครับแน่นอนน้ำหนักเบารายละเอียดโช้คที่ลูกค้าติดตั้งไปเป็นโช้ค Twin Series นะครับบอกได้เลยว่าให้ความนุ่มนวลทุกรอยต่อถนนนะครับเข้าโค้งได้อย่างมาตรฐาน Profender นะครับวันนี้ผมก็ต้องขอนำรถไปส่งคืนให้ลูกค้าก่อนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราพาไปชมภาพ rolling นะครับชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์จัดให้ตามงบจบแบบไม่เจ็บกับ Black Auto Tech ครับผมส่วนวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ